Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast Special Season ครบรอบ 10 ปีของคิดมาก
สวัสดีครับ ผมสอนคิดมากนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการคิดมาก Podcast ซีซั่น4นะครับ ก็อย่างที่เราได้บอกกันไปครับว่าซีซั่นที่4เนี่ยครับจะเป็นซีซั่นที่มีความพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าเราจะนำนะครับ แนวคิดหรือข้อคิดเกี่ยวกับหนังสือเล่มต่างๆของคิดมากเนี่ยมาพูดคุยกันในซีซั่นนี้นะครับ เป็นการฉลองในโอกาสครบรอบ 10 ปีนะครับ กับนักเขียนนามปากกาที่ชื่อว่าคิดมากคนนี้ครับ มาวันนี้นะครับเราจะมาสู่ตอนที่ 3 ของซีซั่น4แล้ว ตอนที่ 3 ก็หมายความว่าเป็นเล่มที่ 3 หนังสือเล่มที่ 3 ของคิดมากเช่นกันนะครับ สำหรับเล่มที่ 3 ของคิดมากเนี่ยชื่อเล่มให้หัวใจได้หายใจนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเล่มให้หัวใจได้หายใจเนี่ยเป็นเล่มที่ออกมา ไล่เลี่ยกันจังหวะเดียวกันกับเล่มไม่เอาน่าอย่าคิดมากเลยนะครับ ปีเดียวกันแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะห่างหลังจากไม่เอาน่าอย่าคิดมากเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เล่มให้หัวใจได้หายใจเนี่ยจะเป็นเล่มที่ถ้าใครหลายคนเนี่ยทันสมัย บทกวีกรเปล่าของสำนักพิมพ์ใหญ่ใหม่นะ เนื้อหาของเล่มนั้นน่ะก็จะมีความคล้ายคลึง อาจจะไม่ได้คล้ายคลึงในลักษณะของ ถ้อยคำแต่ว่าคล้ายคลึงในลักษณะของรูปแบบการเขียนที่เป็นเหมือนเป็นกรปากเป็นบทกวีนะครับ ต้องบอกว่าก็เป็นงานเขียนที่พิเศษนะเพราะว่าเป็นเล่มเดียวเลยมั้งครับของคิดมากที่เขียนออกมาในรูปแบบนั้นแนวนั้นแล้วก็เป็นงานเขียนแบบที่เราชอบนะเป็นงานเขียนแบบที่เรา รู้สึกสนุกและ enjoy กับมันแต่ว่ามันไม่ใช่เราจะสามารถเขียนอย่างนั้นได้ตลอดเวลา การที่เราจะเขียนกลเปล่าบทกวีอะไรพวกนี้ออกมาได้อะมันมักจะเป็นช่วงเวลาที่หัวใจของเรามันมีความรู้สึกอ่อนไหวมากเป็นพิเศษนะครับ ก็เล่มนั้นเลยเป็นเล่มที่มีความพิเศษเป็นอย่างมากแล้วก็เข้าใจว่าทุกวันนี้สำหรับแฟนคลับนะที่ตามหาหนังสือเล่มต่างๆของพี่คิดมากเนี่ย เล่มให้หัวใจได้หายใจเนี่ยกลายเป็นเล่มที่เป็นเขาเรียก rare item อ่ะ คือตอนนี้หาซื้อได้ยากนะครับ แทบจะไม่มีการวางจำหน่ายแล้วก็ ไม่ได้มีการพิมพ์เพิ่มแล้วนะครับเรียกว่าพูดจริงๆนะตอนนี้ขนาดพี่คิดมากเองเนี่ยก็ยังไม่มีเล่มนี้ไว้ในครอบครองแล้วนะก็ตอนที่ได้มาเนี่ยก็แจกจ่ายมอบให้เพื่อนฝูงไปหมดนะครับก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะขาดตลาดจนถึงทุกวันนี้นะครับ พูดถึงเรื่องหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว ทีนี้เนี่ยแก่นหลักของหนังสือให้หัวใจได้หายใจเนี่ยมันคือการที่เราจะทำอย่างไรที่จะให้หัวใจของเราเนี่ยไม่ได้พักผ่อนเนี่ย มันได้ผ่อนคลายมันได้รีแลกซ์ วันนี้พี่คิดมากก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการนะครับวิธีการ ที่เราจะพักผ่อนใจและกายของเราเนี่ยนะครับให้ในวันที่เราตึงเครียดเนาะ เราก็พักร่างกายแล้วแต่บางทีเราต้องพักใจแล้วด้วยนะ เราต้องวางใจของเราลง เพื่อที่จะให้หัวใจของเราเนี่ยมันกลับมามีแรงมันกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พี่คิดมากก็จะมาพูดถึงวิธีการต่างๆเหล่านั้นแหละนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่พี่คิดมากเนี่ยใช้เองด้วยนะแล้วก็ได้ผลนะครับ มาสู่วิธีการแรกกันเลยนะครับที่อยากจะแนะนำทุกคนที่รู้สึกวันนี้มีความเหนื่อยล้าหนักหน่วงในหัวใจเนี่ย ให้ลองไปทำกันนะครับ วิธีแรกคือให้หายใจเข้าหายใจออกลึกๆเฮ้ยหลายคนฟังอาจจะรู้สึกว่า แปลกจังก็ในทุกๆวันเนี่ยเราหายใจอยู่แล้ว แล้วจะมาให้เราหายใจเข้าหายใจออกอะไรอีก ถ้าไม่หายใจก็ตายสิมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ในความเป็นจริงสังเกตไหม เราหายใจเข้าหายใจออกอะ เราหายใจเข้าหายใจออกด้วยธรรมชาติของเรานะ คือด้วยกลไกของร่างกายมันให้เราหายใจเข้าเราก็หายใจเข้ากลไกของร่างกายให้เราหายใจออกเราก็หายใจออกแต่เราไม่ได้ตั้งใจอะที่จะหายใจเข้า หายใจออกจริงๆลองอย่างนี้ครับ หาเวลาวันหนึ่งสัก15นาทีก็ได้ นั่งสมาธิ หายใจเข้าให้เต็มปอด หายใจออกให้เต็มที่นะครับ อยู่กับลมหายใจตัวเอง หายใจเข้าหายใจออก สังเกตลมหายใจของตัวเอง เข้าให้สุดออกให้สุดนะครับ อย่างนี้ทัก15นาทีนะครับเชื่อไหม ว่าเราเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราร่างกายของเรามันเฟรชขึ้นอ่ะ มันคือการหายใจที่ไม่ใช่การหายใจปกติ สมองของเราจะโล่งขึ้น หัวใจของเรามันจะเต็มอิ่มขึ้น ความรู้สึกของเรามันจะได้รับการพักผ่อนมากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะลองแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำกันดูนะครับ มา ส่วนอย่างที่2นะครับคือต้องยอมรับนะโดยเฉพาะคนคิดมากอย่างพี่คิดมากเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความคิดเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย ถามว่าวิธีการรับมือกับการทำงานของความคิดที่ดีที่สุดคืออะไร ในความคิดเห็นของพี่คิดมากนะคือการอย่าปล่อยให้ความคิดของเราเนี่ยมันอยู่แค่ในความคิดอะ แต่คือการที่เราเนี่ยรู้จักเอาความคิดของเราเนี่ย เขียนลงไปในหน้ากระดาษเพื่ออะไร 1เวลาที่เราเขียนลงไปอะเราจะมองเห็นความคิดของตัวเองชัดขึ้น2มันเหมือนการเราได้ระบายฮะ เหมือนกับเวลาที่เราทุกข์ใจเราไม่สบายใจแล้วเราได้พูดอะไรบางอย่างไป หัวใจของเรามันจะเบาลงถูกปะ การเขียนความคิดลงไปก็เหมือนกัน เวลาที่เราคิดมากเราคิดหนัก การเขียนความคิดลงไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้ใจของเราเบาลงเช่นกันนะครับ อย่างที่3ก็ยังเกี่ยวข้องกับการเขียนนะ แต่อันนี้เป็นการเขียน list ในสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวัน ต้องยอมรับนะว่าในแต่ละวันมันมีเรื่องมากมายเลยนะ ที่เราต้องจดต้องจำว่าเราต้องทำให้ได้อะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจดจำด้วยใช้สมองใช้หัวใจของเราอย่างเดียวอะ โหเชื่อไหม สมองและหัวใจของเราเนี่ย มันจะทำงานหนักมากจนเกินไป บางทีเนี่ยเราต้องลองเขียนเป็น list ดู เขียนเป็นรายการดูนะครับ เมื่อเราเขียนเป็น list เป็นรายการเนี่ย แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น การสร้างความเงียบต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ หลายคนอ่านแล้วเฮ้ยอาจจะสงสัย ทำไมเราถึงต้องสร้างความเงียบ อ้าว ทุกวันนี้แค่ไม่เปิดนั่นเปิดนี่เราก็อยู่กับความเงียบแล้วไม่ใช่หรือ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับ ความเงียบเนี่ยมันคือ กลไกหนึ่งมันคือ รูปแบบนึงที่จะทำให้ใจของเรารู้สึกสงบได้ แต่สังเกตไหมทุกวันนี้เราออกไปข้างนอกเราก็ได้ยินเสียงจอแจไปหมดแล้ว เสียงรถเสียงผู้คนเสียงอะไรต่างๆนานานะครับ ความเงียบเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้น แม้กระทั่งบางทีเราอยู่บ้านนะ บางทีห้องข้างๆคอนโดเนี่ยนะครับ ก็ส่งเสียงดังนั่นนู่นนี่ วิธีการสร้างความเงียบที่ผมชอบทำอ่ะคือผมจะมีหูฟังตัดเสียงรบกวนอันหนึ่งนะครับ ทีนี้หูฟังตรงนี้เนี่ยช่วยได้มากเลยนะ ในแต่ละวันที่เราได้อยู่กับตัวเองอยู่กับความเงียบเนี่ยสัก 15-20 นาทีเชื่อไหม มันจะเป็นช่วงเวลาที่ใจเรารู้สึกสงบอะ บางทีใส่หูฟังจะฟังเพลงไม่ฟังเพลงก็ได้นะ ใส่ไปเลย แล้วซึมซับกับความเงียบ แล้วฟังเสียงหัวใจตัวเอง ช่วงเวลาแบบนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่หัวใจของเราไม่ได้พัก แล้วก็รู้สึกสงบใจอย่างแท้จริง ต่อมานะครับ เป็นสิ่งที่พี่มากชอบกันนะ คือการสัมผัสกับธรรมชาติ การออกไปจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะครับ เคยไหม บางวันเนี่ยเรารู้สึก เราอยู่แต่บ้านหรือเราอยู่แต่ที่ทำงานสิ่งแวดล้อมเดิมๆอ่ะ เราตึงเครียดนะ เราไม่สบายใจนะ เราเป็นทุกข์นะ แต่พอเราได้ไปเห็นสีเขียวของต้นไม้ สีฟ้าของท้องฟ้า สีสวยๆของท้องทะเล โอ้โห จิตใจเรามันสงบนะ พี่คิดมากว่าโดยไม่รู้ตัวมนุษย์เนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาตินะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยภารกิจหน้าที่อะไรต่างๆมันทำให้เราลืมไป การกลับมาคอนเน็กกับธรรมชาติอีกครั้ง กลับมาเชื่อมต่อกับธรรมชาติอีกครั้งเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันทำให้เรากลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะ แล้วมันก็จะสร้างความสงบให้กับหัวใจของเราได้นะครับ สิ่งต่อมาที่พี่มากชอบนะทำนะเวลาที่จิตใจเรามันฟุ้งซ่านหัวใจเรามันอ่อนล้า คือการอ่านหนังสือ เพราะอะไรเพราะเวลาที่เราอ่านหนังสือ สมาธิของเราจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเองต่อไป สมาธิของเราจะหลุดไปอยู่ในหนังสือ โลกเหมือนกับเราตัดขาดจากโลกใบนี้ ไปอยู่ในโลกที่อยู่ในหนังสือแทนนะครับโดยเฉพาะหนังสือที่เป็นวรรณกรรมต่างๆนะโอ้โหจะดึงดูดเราเข้าไปในโลกใบนั้นได้อย่างดีเลยนะครับ การอ่านหนังสือเนี่ยจึงเป็นวิธีการหนึ่งเหมือนกันที่พี่มากใช้นะครับ เพื่อที่จะ ตัดนะครับตัวเองเนี่ยออกจากความคิดที่มันกำลังเป็นทุกข์หรือเป็นการพักผ่อนหัวใจของพี่มากอีกวิธีในการหนึ่งเช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พี่มากชอบทำคือการออกกำลังกายโอ้โห เวลาเราออกกำลังกายสารอะดรีนาลีนมันหลั่งนะ เมื่อสารอะดรีนาลีนต่างๆมันหลั่งเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกมีความสุขกับชีวิตเลยนะครับ เราจะรู้สึกว่าเอ้ย ไอ้ต่างๆความทุกข์ความเครียดความกังวล ใจของเราต่างๆมันออกมาพร้อมกับเหงื่อได้น่ามหัศจรรย์ไหมล่ะนะครับ ใครก็ตามที่รู้สึกทุกข์ใจอยู่รู้สึกอยากจะพักกายพักใจ แต่พักกายพักใจแล้วก็ใจก็ยังร้อนรุ่มอยู่ดี ลองออกกำลังกายแทนไหมทำตรงกันข้ามดูนะครับ ไม่แน่วิธีการออกกำลังกายเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่ทำให้หัวใจของเราเนี่ยได้หายใจได้พักผ่อนจริงๆก็ได้ อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่พี่มากเองอาจจะไม่ค่อยได้ทำนะ แต่ว่าคนรู้จักพี่คิดมากหลายคนอยู่ใช้วิธีนี้ แล้วเขาบอกโอ้โหหัวใจเขาได้พักผ่อน หัวใจเขาได้หายใจจริง นั่นคือการอยู่กับสัตว์เลี้ยงเพื่อนรักนะครับ การได้อยู่กับสิ่งมีชีวิตที่เรารักอ่ะไม่ว่าจะเป็นสุนัขไม่ว่าจะเป็นแมวไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณชอบอยู่กับเขาอ่ะ มันผ่อนคลายนะ มันเหมือนกับเขาเข้าใจเราอ่ะมันเหมือนกับเขาปลอบโยนเราโดยไม่ต้องมีคำพูดใดนะครับ เพื่อนๆที่พี่คิดมากหลายคนเนี่ย เขาก็เลยเลือกวิธีที่ หลบออกจากโลกภายนอกด้วยการไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเขาเลย และเขาบอกว่าเป็นวิธีการที่ได้ผลนะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงก็ลองใช้เวลาสัตว์เลี้ยงตัวเองดูนะครับแล้วก็ ดูซิว่าวิธีการเนี้ยมันช่วยหัวใจของเราเนี่ย ได้ผ่อนคลายจากความทุกข์จริงๆหรือเปล่านะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับวิธีการนะครับที่จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยได้หายใจนะครับ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องรู้จักพักใจให้เป็นนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะลองนำไปปรับใช้นะครับแล้วก็จะได้ผลกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคิดมากก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ถ้าเกิดใครชอบฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้นะก็ฝากกดติดตามรอฟัง EP ต่อไปได้นะครับ ทาง Spotify SoundCloud Podbean YouTube Google Podcast Apple Podcast และ Blockdit ของ Amarinbooks นะครับ สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้โอบกอดตัวเอง เราหลงลืมสิ่งนี้ไปหรือเปล่านะ แค่โอบกอดตัวเองให้เป็น หนังสือที่เป็นดั่งจดหมายรักที่เราส่งมอบให้กับตัวเอง โดยคิดมาก นักเขียนผู้มีผลงานหลายสิบเล่ม และมีผู้ติดตามมากกว่า 3 ล้านคน วันนี้ที่แฟนเพจ springbooks และทุกช่องทางของ Amarinbooks
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks